สวัสดีครับทุกคนผมนูนนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับ ซึ่งนักเรียนไทยในออสเตรเลียเนี่ยนิยมทำมากๆเลยนะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็ส่งผลกระทบให้กับร้านอาหารไทยนะครับ ซึ่งหาพนักงานไม่ได้นะครับ อาชีพนั้นก็คือการขับรถส่งอาหารนะครับ ในออสเตรเลียเนี่ยก็จะมีบริษัทใหญ่ๆ เช่น Uber Eats นะครับ Deliveroo และก็ menulog นะครับ แต่ก็ยังมีเจ้าเล็กๆ อีกมากมายเลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปติดตามชีวิตเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับ ซึ่งทำอาชีพนี้อยู่นะครับ ผมก็จะพยายามถามเอาข้อมูลมาให้ทุกคนให้มากที่สุดนะครับ เราก็จะมาดูกันในเรื่องของรายได้ด้วยนะครับ และหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่อง tax นะครับ ก็ว่าการทำเป็น partner ของบริษัทพวกนี้นะครับ มีข้อดีข้อเสียในเรื่องของ tax ยังไงบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอ้ทุกคนวันนี้ก็ออฟหาเงินได้
มีแสงไหม
97 เหรียญแล้วนะ
เออ
เมื่อเช้าเขาไปขับมา
เรา เริ่มแบบข้ามมากเลยคนอื่นเขาเริ่มจากศูนย์
เออ
<laughs> วันนี้เราเริ่ม97เลยครับเริ่ม ตอนเที่ยงครับขับไป4 ชั่วโมง แล้วก็
อืม
ขับมาที่เนี่ยแหละแล้วก็เพิ่งเริ่มทำวิดีโอ
โอเค 97 เหรียญนี่ประมาณกี่ออเดอร์นะเมื่อเช้าเนี่ย
97เราวิ่ง14ฮะ ช่วงเช้าออเดอร์จะไม่เยอะเท่าตอนเย็นแล้วก็ rate ที่จ่ายอ่ะจะน้อยกว่าก็เลยต้องวิ่งรอบเยอะกว่า
อ๋อ
เดี๋ยวช่วง peak เนี่ยประมาณ5 โมง ถึง2 ทุ่มเนี่ย เดี๋ยวดูว่า rate มันจะเท่าไหร่
อ๋อ
จะจ่ายเยอะมาก
อ๋อเคยทำอยู่ในเมลเบิร์นมาก่อนปะ
ใช่ในเมลเบิร์นตอนแรกเราเริ่มจากจักรยานก่อน
อืม
จักรยานก็ พอมีเงินก็อัปเกรดเป็นจักรยานไฟฟ้า ก็ทำระยะได้มากขึ้นวิ่งออเดอร์ได้บ่อยขึ้นก็ทำเงินมากขึ้น
อืม คือในเมืองเมลเบิร์นเนี่ยขับรถคุ้มไหม
ในเมลเบิร์นถ้าตัว CBD อ่ะ จะแนะนำเป็นจักรยานไฟฟ้าหรือว่าเป็นสกูตเตอร์มอเตอร์ไซค์เพราะว่าปัญหาคือที่จอด
อืม
ที่จอดจะหายากแล้วก็ จอดแพง
อืม
ส่วนใหญ่เขาใช้จักรยานกัน
เร็วกว่าด้วยปะ
เร็วกว่าซอกแซกมันไม่เสียเวลาหาที่จอดบางทีแบบ
เพราะ ผ่าไฟแดงก็ได้ใช่ปะ
เออบางทีไฟแดงเนี้ยเราก็ลงเดินเข็นข้ามทางม้าลายไป
อือหือ
มันก็สะดวกรวดเร็ว
อืม ในประสบการณ์เยอะนะเนี่ยออฟเนี่ย
ประสบการณ์
ทั้งในเมืองใหญ่และเมือง
ประสบการณ์ร้ายๆก็เยอะครับจักรยานหายไป คันหนึ่ง พังเปลี่ยนมาสี่คันแล้ว
โอ้ โหสี่คันเลยเหรอจักรยานไฟฟ้านี่ไม่ใช่ถูกไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็ ประมาณ600-700ขึ้นไป แต่คันที่หายเนี่ย2,000ได้มั้งเพราะว่าแฟนซื้อให้เป็น ของขวัญ
โอ
ครบรอบ้แต่งงาน
โอ้โห
<laughs> เออหาย
อย่างนี้ไม่ด่าตายอ่ะ
โกรธเลย
อือฮะ
อืมมาหายที่ Regional เนี่ยแหละ
เออ ออเดอร์แรกมาแล้วครับทุกคน11เหรียญ
7เหรียญครับ5กิโลจุดแปด
อืม
ไม่เลือกงานไม่ยากจนครับ
อันนี้รับแล้วใช่ป่ะ
รับแล้ว
โอเค
แล้วก็ระบบมันก็นำทางให้
ดีนะ
ขับตามไปเลยง่ายๆเป็นงานที่ไม่ต้องใช้ภาษาไม่ได้พูดกับใคร
อือหือ
แค่แบบ Hello how are you goodbye see you <laughs> have a good night แค่นั้นเลย
เออ ก็ไม่ต้องกลัวมาออสเตรเลียแล้วหางานไม่ได้ใช่ป่ะ
ใช่เรามาถึงเรา สมัคร Account ก่อนเลย
อืม
ถ้ามี ใบขับขี่เนี่ย ยิ่งง่ายเลยใช้บัญชีของรถยนต์
เออออฟทุกวันนี้สมัครยากไหมอะเห็นเขาบอกว่ามันยากขึ้นกว่าเมื่อก่อนใช่ปะ
มัน ช่วงโควิดที่คนเขาตกงานกันเยอะๆอะ คนก็แห่มาทำ Uber มาส่งอาหารกันเนี่ยแหละ มันทำให้ ไอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะพนักงานของเขาอ่ะในการแอปพูฟ เอกสารบัญชีมันทำงานช้า
อืมทำไม่ทันเนาะ
ใช่ มันก็จะกินเวลา อย่างช่วงโควิดที่เราเปลี่ยนบัญชีจากจักรยานมาขับรถยนต์อ่ะ ใช้เวลา6 อาทิตย์ในการแอปพูฟเอกสารทั้งหมด
อืม
เออแต่ว่า อย่างของปีเนี้ยของแฟน ในการ activate account อ่ะใช้แค่แบบคืนเดียว
อ๋อ
เออมันก็อยู่ที่ช่วงจังหวะ
อ๋อ ออฟแล้วใช้เอกสารอะไรบ้างอ่ะในการสมัครอ่ะ
สำหรับบัญชีแบบ basic เลยนะ ถ้าเป็น Account จักรยานก็จะใช้ พาสปอร์ต วีซ่าว่าเราสามารถทำงานในประเทศนี้ได้
อืม
แล้วก็ประวัติ
อ๋อ
อาชญากรรม police check
อือหือ
แล้วก็ ประกัน
อืม
ประกันอุบัติเหตุ
ในกรณีขับรถยนต์ใช่ปะหรือว่าอะไร
ใช่
อืม
จักรยานส่วนใหญ่มันไม่มีประกัน
อ๋อโอเค
<laughs> อืม
แค่นั้นเองเนาะ ก็ไม่ได้ยากเนาะ
ใช่ประมาณนี้ครับถ้าจะเป็นบัญชีรถยนต์มันก็จะมีเพิ่มใบขับขี่ถ่ายหน้าหลัง
สำหรับคนมาใหม่ อืม อืม
ถ่ายรูปยืนยัน
โอเค อย่างนี้สำหรับคนมาใหม่อ่ะ ก็ขับสมัครจักรยานไปก่อนก็ง่ายที่สุดเนาะ
ใช่
ใช่ไหมโอเค คือคนมาใหม่ก็คงจะยังไม่มีรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ลงทุนน้อยๆใช้จักรยานขับไปก่อน
ใช่ค่อยๆสะสมเหมือนเราก็ได้ตอนแรกเราก็มาเริ่มจากจักรยาน มีตังก็ซื้อเป็นไฟฟ้า แล้วค่อยอัปเกรดมาเป็นรถยนต์
อืม เรากำลังจะถึงออเดอร์แรกกันแล้วครับผม อันนี้ออฟก็กำลังจะออกไปรับของละ
ก็ตอนนี้ยังต้องใส่หน้ากากอยู่
อืม
โควิด โอเคก็จะมีอุปกรณ์พื้นฐานเป็นกระเป๋าเก็บความร้อนครับ
ครับ
แล้วก็ โทรศัพท์ที่เอาไว้ดู ลูกค้าว่าออเดอร์ชื่ออะไร
อืม
แล้วเดี๋ยวมา
อ๋อออเดอร์ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยใช้สองถุงเลย
เออมันแยกร้อนเย็นมาให้
อืม
ก็พอเรารับออเดอร์มาแล้ว เราก็ติ๊กเริ่มส่งได้เลย
อ๋อ
ปึ๊บ โอ้งานง่ายได้ใกล้ๆ
เยี่ยม
1 นาที กิโลครึ่ง
ได้แล้วครับ
มาแล้วครับงานต่อเนื่อง
ได้11เหรียญแล้วครับ โอ้ออเดอร์ใหม่เข้ามาอีกแล้วครับ
เข้ามาแทรกครับ <laughs> ช่วงยุ่งๆมันจะแบบมาซ้อนกัน
โอ้ โอ้ มาซ้อน อีก8เหรียญกว่า
5 กิโล ไ
ๆแล้วก็ถึงออเดอร์แรกแล้วครับ การขับรถส่งอาหารตอนกลางคืนจะยากนิดนึงตรงที่มันมองบ้านเลขที่ไม่ค่อยเห็น
ต้องพกไฟฉายตลอดเลย
ถึงละ
ทิ้งไว้ที่ประตู
อ๋อ เมื่อกี้ออฟพก ไฟฉายไว้ด้วย
ใช่
เอาไว้ส่องบ้านเลขที่นะ แล้วออฟเคยประสบอุบัติเหตุอะไรในงานนี้บ้างไหม แล้วมีอะไรแบบว่าที่จะชดเชยหรือว่าค่ารักษาพยาบาลสิทธิพิเศษอะไรอย่างนี้มีไหม
เมื่อปีที่แล้วตอนที่ผมยังปั่นจักรยานส่งอาหารอยู่ เออ คว่ำไปทีหนึ่งก็หัวเข่าแตกแล้วก็ได้เข้าฉุกเฉินไปเย็บหัวเข่า
เหรอมีคนมารับป่ะมี ambulance ไหม
ไม่ได้เรียกมา <laughs> ตอนนั้นกลัวกลัวไม่มีตังค์จ่ายค่ารถก็เลย
อ๋อ
เรียกแฟนมารับ
อ๋อเราไปเอง
ใช่
อืม
เรียกแฟนมาให้แฟนมาขับจักรยานไปแล้วเราก็ขับรถแฟนกลับไป <laughs> เลือดอาบๆนั่นแหละก็ไปถึงโรงพยาบาลเขาก็ทำแผลให้แล้วก็ให้เอกสารค่าใช้จ่าย
อ๋อเออ
แล้วก็ วันที่เรา ไม่สามารถทำงานได้หมายถึงว่าต้องหยุดงานกี่วัน
อืม
แล้วก็เราก็ไปเคลมกับ Uber ก็ใช้เอกสารเนี่ยแหละส่งอีเมลไป แล้วก็เขาจะพิจารณามาว่า
อ๋อ
ผ่านไม่ผ่าน ของผมก็ได้10วัน Uber ชดเชยให้ วันละ150ดอลลาร์สำหรับ การขาดงาน ที่ต้องหยุดรักษาตัว
โหดีนะ เป็นหนักขนาดนั้นเลยเหรอต้องขาดงานเลยเหรอ
ก็ หัวเข่าแตกมันก็เจ็บมันก็ ปั่นไม่ไหวแหละ
อืม
จริงๆหมอบอกอาทิตย์เดียวแต่ว่า
อืม
เราก็ขอหมอเขา10 วันขอเพิ่มได้ไหม
อ๋อ
หมอก็เขียนให้
อะ เจ๋งอ่ะอันนี้รู้มาก่อนป่ะว่ามันใช้มีสิทธิ์อะไรพวกเนี้ย
มันจะอยู่ในข้อตกลงเงื่อนไขของ Uber ตอนที่เราสมัครมันจะมีบอกอยู่ว่าคุณได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง
อืมเออดีแฮะ
แต่ว่าเหมือนว่าตอนที่เราหยุดอยู่บ้านอย่างเงี้ยเหมือนเราจะออกไปทำ Uber ไม่ได้ ไม่งั้นมันจะแบบอ้าว you แจ้งว่าต้องหยุดงาน10
อ๋อ เออใช่ใช่
วันแล้ว you ออกไปทำ Uber มันก็ไม่ make sense <laughs> เหมือนเราไปทุจริตเขา
เออใช่ แต่แค่นั้นก็คุ้มแล้วนะแต่ไปเอ้ยแอบไปทำงานอย่างอื่นมะเนี่ย
ใช่เยอะเยอะอยู่ แต่จริงๆก็ทำได้ เออแต่ตอนนั้นแบบไม่ได้ทำ
<laughs> อ๋อแต่งั้นพอแล้วนะ
ใช่
โอเคตอนนี้เราก็ถึงออเดอร์ที่2แล้วนะกำลังจะไปรับ
ที่แม็กครับผม
อ๋ออันนี้เป็นแม็กนะครับ
เยอะอยู่ โอเคยกมา ยุบ
โอ้โหหยุดไป10วันได้ วันละ150 1,500นะครับได้ฟรีๆ1,500เลยตอนเกิดอุบัติเหตุ แต่ก็ดีนะเป็นผมผมไม่รู้ด้วยนะว่ามันมีสิทธิประโยชน์แบบนี้แล้วก็ผมอาจจะไป ทำแผลตัวเองแล้วกลับบ้านอ่ะแล้วก็ไปทำงานวันรุ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่ออฟถือว่าเขาแบบเป็นคนที่แบบใส่ใจในรายละเอียดมากเลย ก็2ออเดอร์แล้วครับทุกคนตอนนี้ก็ประมาณ19เหรียญ ประมาณเกือบ20เหรียญ2ออเดอร์11กว่ากับ8กว่า ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคืนนี้ออฟจะได้เงินกี่บาทนะ
เข็มขัด
ทุกคนตอนนี้ก็ ออฟก็ไปส่งออเดอร์ที่2เสร็จแล้วนะ เมื่อกี้มีออเดอร์ที่3เข้ามาแล้ว แต่เมื่อกี้ลืมดูว่ามันเท่าไหร่ ก็ถือว่ามาเรื่อยๆนะ ไม่ได้หยุดเลยนะเนี่ย ตั้งแต่เริ่มเนี่ย ก็เริ่มมาประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ได้มาแล้ว3ออเดอร์ ตอนนี้ก็ 6:17 ก็ถือว่าคุ้ม โอ้ยออฟนี่เราเริ่มมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย3ออเดอร์นะ ก็มาเรื่อยๆเลยนะ
ช่วง peak ช่วง5-6 โมงอะ หาสวิตช์ปิดไม่เจอเราส่งข้อความหาลูกค้าว่าเนี้ย Uber ช่วงเวลายุ่งมันจะมี Hot Map
อืม
บอกว่ามี extra ให้
อ๋อ
เหรียญกับอีก50นะถ้ารับออเดอร์ในช่วงนี้
เออ
นั่นแหละแต่เราออฟไลน์ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวค่อยมา on ใหม่ใช่ป่ะ
ใช่โอ้ได้ค่ารอ
ค่ารอ13เหรียญเหรอ
อ่า
อ๋อเพิ่มจาก11หรือ8
เพิ่มจาก 12.8
อ๋อได้มาเหรียญกว่าบาทอ๋อมีค่ารอนานด้วยนะ
ได้มานิดนึง ใช่
เออดีเหมือนกัน
เมื่อก่อนจ่ายเยอะกว่านี้ <laughs> มันปรับ rate ไปเรื่อย Uber กดลงมาเรื่อยๆ เมื่อก่อนอะออเดอร์ขั้นต่ำ ไม่เคยได้ต่ำกว่า10เหรียญนะช่วงแรกๆเลยอะ
อ่าฮะ
พอมาช่วงหลังๆนี้แบบ5 ดอล4 ดอล
โอ้โหมีอย่างนั้นด้วยเหรอ
<laughs> มีช่วงที่มันไม่ยุ่งแบบช่วงดึกๆเลย
อืม
วันก่อนเจอ9 กิโลมั้งจ่าย5 ดอล
เฮ้ยไม่
<laughs> เออ
เจ๋งเลยไม่คุ้มเลยงี้ปฏิเสธก็ได้มั้งนะ
ใช่ ใช่เราก็ไม่รับ ช่วงดึกๆบางทีแบบถ้าคนส่งไม่พออย่างเงี้ยเรากดปฏิเสธไป สักพักออเดอร์วนมาเข้าอีกทีแต่ว่าค่าส่งเพิ่มขึ้น
อ๋อ เออต้องปฏิเสธมันบ้างนะ
ใช่ ต้องเปิดไฟ
เออออฟแล้วขับ Uber อะไรพวกเนี้ย มันมีชั่วโมงจำกัดเป็นนักเรียนอย่างเงี้ยมันเช็คได้ไหม
คือสำหรับนักเรียนมันจะมีเงื่อนไข40 ชั่วโมง2 อาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ Uber อ่ะมันไม่ได้ auto ให้เราว่าแบบเออเราเกินชั่วโมงแล้วบังคับเราออฟไลน์มันก็ปล่อยของเราอิสระเนี่ยแหละเราต้องมา manage เอง แต่ทีนี้ ไอการนับเวลาเนี่ย หลายคนก็สงสัยอยู่ว่ามันนับยังไง บางคนก็นับเวลาออนไลน์ บางคนก็นับเวลาที่เราใช้ส่งจริงส่งอาหารไม่นับเวลารอ
อืม
อันเนี้ยก็ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัด
อืม
ก็เลยยังไม่รู้ว่าเขานับแบบไหน แต่ถ้าจะ เอาปลอดภัยที่สุดอ่ะ ก็คือนับเวลาออนไลน์
อืม
เพราะยังไงมันก็ไม่เกิน
อ่าฮะ
แต่ถ้า
ก็ซึ่งตอนนี้ออฟก็ทำแบบนั้นอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ ไม่เกิน20พยายามเลี้ยงไว้ประคองไว้
อืมแล้วไม่เกิน20ชั่วโมงนี่ออฟได้ average ประมาณเท่าไหร่อะโดยทั่วๆไป
ประ ประมาณ6 ถึง 8 600ถึง800ครับวิ่งเฉพาะช่วงที่มันยุ่ง
อืม
แต่วิ่งทุกวัน
ถือว่าโอเคเลยนะ แบบว่าวิ่งแค่ไม่กี่ชั่วโมง
ใช่
แล้วก็ flexible
อย่างน้อยๆก็600ครับบางอาทิตย์มันมีโปรโมชั่นมันบวกโบนัสให้เราแบบถ้าเราทำรอบถึงมันก็บวกเงินให้บางทีก็ได้
อืม
อาทิตย์ละ800อันนี้ก็โชคดีหน่อย
โอเคถือว่าแบบว่า อยู่สบาย
ใช่
ไม่ต้องทำงานยาวด้วย
ชั่วโมงที่เหลือก็ไปทำอย่างอื่นทำเงินสด
อืม
รับเงินสดเอา
อ่า โอเค วันนี้เราวิ่ง 3 แอปแล้วครับ ก็มี Deliveroo แล้วก็ menulog แล้วก็ Uber Deliveroo นี่ก็คือออเดอร์ที่ 6 ของวันนี้นะ ก็ตอนนี้ประมาณทุ่ม 20แล้ว เราเริ่มประมาณทุ่ม เราเริ่มที่ 6 โมงตรง ก็ตอนนี้ขับมาประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วได้ 6 ออเดอร์ นี่เราอยู่ใน Regional Area นะครับ ทุกคน ถือว่างานเยอะอยู่นะ ไม่แพ้เมืองใหญ่อยู่นะ
แต่วันนี้ดูไม่คุ้มวันนี้ดูได้น้อย สองงาน10 ดอลตกงานละ5
โอ้โห 2 งาน10 ดอล จะเอาไหม
ถ้าได้อันอื่นมาก็ cancel
อ๋อ
อันนี้ ถ้ายังไม่ได้ก็เอาไว้ก่อน
อืม
กำขี้ดีกว่ากำตด
อ่าฮะ โหยทุกคนแบบออเดอร์วันนี้แบบเข้าไม่หยุดเลยอ่ะ ก็ตอนนี้เข้ามาอีก2ออเดอร์ซ้อนแล้ว ก็ ถือว่ายุ่งมากเลยออฟบอกว่าปกติวันอังคารไม่ยุ่งขนาดนี้ ก็นี่เปิด3แอปเลยนะทุกคน คือแบบว่าถ้าเปิดครบ คือต้องเลือกอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ถ้ารับหมดมันสงสารลูกค้า
อืม
เรา
รอนานเงี้ยหรอ
ใช่
คือตอน
ถ้าเราได้งานหนึ่งเราก็ปิดอีกสองอันที่เหลือ
คือตอนเนี้ยผมลืมไปแล้วว่าออเดอร์ที่เท่าไหร่อ่ะมันเยอะจัด เดี๋ยวเรามานับกันตอนหลัง ก็พิมพ์อยากมามีส่วนร่วมนะ <laughs> ตามผมออกมา
เหงาเหงาอะนะ
เออขี่รถไปดีกว่า
อืม มันเป็นน่าจะเป็นซอยอ่ะ
แม่งอยู่โคตรใกล้เลย
อืม
ทุกคน ออเดอร์เนี้ยนะเขาสั่งอาหาร Hungry Jack แต่ว่าบ้านเขาอ่ะแค่เดินข้ามถนนไปอ่ะเขายังสั่งให้
ข้ามถนน
Uber มารับเลยงงมาก เนี่ยบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนั้นอ่ะแค่ข้ามถนนมาซื้อ Hungry Jack อ่ะ สั่ง Uber อ่ะ ถึงแล้วครับทุกคน
6 8นี่หลังนี้เลย
นี่ไง
หลังไหนอ่ะ
หัวมุม นี่หลังนี้
อ่า
นี่ไงแค่ข้ามถนนจริงๆทุกคน
บ้าปะเนี่ย
นี่บ้านหลังนี้นะแล้วก็ดู Hungry Jack อยู่ตรงข้ามเลย ก็ยังสั่งอาหาร
โอ้ ขี้เกียจมาก
ดูครับทุกคนอันนี้แบบ professional มาก มีไฟส่องเลขที่บ้านด้วยโคตรโปรอ่ะ
มันมืด
นี่มองเห็นหมดเลย สุดยอดอ่ะ ทำไมเราไม่มีอันนี้ นี่ไงบ้านนี้เปิดไฟนะจะใช้บ้านนี้ โหไฟอะไรเนี่ยโคตรสว่างเลย
ฝัดไลท์
ทุกคนออเดอร์เข้ามาไม่หยุดเลยเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้ก็มีออเดอร์อีกอันหนึ่งรออยู่เนี่ย โคตรยุ่งอ่ะวันเนี้ยอยากรู้แล้วเนี่ยว่าออฟจะได้กี่บาทเปิด3แอปเนี่ย ส่งไม่หยุดเลยนะครับตั้งแต่6 โมงตอนนี้3 ทุ่มแล้ว สุดยอดอ่ะ
นี่ครับเราจะ
โอเคครับตอนนี้ออฟก็มีเทคนิคอะไรจะมาบอกเรานะ
ก็ปกติเวลาเราถึงบ้านลูกค้าเราส่งอาหารเสร็จเราก็ส่งข้อความไปบอกเขาว่าเออเราถึงแล้วนะเราวางไว้ตรงไหนแล้วก็ของเราจะเพิ่ม ข้อความพิเศษ บอกว่า thank you for feeding my family have a great night ครับผม
อ๋อเราคือต้องทำตัวน่าสงสารให้ถึงที่สุด
<laughs> ส่วนใหญ่ก็ได้ทิป
<laughs>
อันนี้คิดเองปะเนี่ย
<laughs> อันนี้ใช่แล้วมันได้ผล
ละ
โอ้โห
สุดยอดเลยนี่
สุดยอดอ่ะ
ส่งปุ๊บ
มีบอกทิปด้วย
วิธีการได้ทิปว่ะ
แต่
Thank you for feeding my family ว่ะ
เพื่อนๆแต่ตั้งแต่ส่งมาเนี่ยผมเห็นออฟได้ทิป2ออเดอร์แล้วนะ
แล้ว work ด้วยนะ
สุดยอดเลย
เอาไปใช้กันได้
ทุกคนตอนนี้เรากำลังมาส่งบ้าน ที่เรามาส่งแล้วนะที่มันอยู่ตรงข้าม Hungry Jack อะ ตอนนี้เขาสั่งแมคโดนัลล์ซึ่งอยู่ถัดกันอะ อยู่กันบล็อกถัดไปอะ ตอนนี้เขามากินแม็กบ้างเมื่อกี้เขาสั่งHungry Jack ตอนนี้อยากกินแม็ก
สารพัด
อย่าบอกนะ
ดีว่ะ
หมดแม็กแล้วต่อพิซซ่าเนี่ย
อยู่ไม่ได้ไกลเลย
อย่าบอกนะ
บ้านเดิมเลย
ออฟรู้ได้ไงว่ามันมีถนนเข้ามาได้อะ
อ๋อ
ถ้าแบบเรา
เฮ้ยไอ้บ้านนี่ไง จุดรับกับจุดส่งไอ้ที่
อ๋อบ้าน
ที่ตรงข้ามเหรอ
เออตรงข้ามฮังกี้แจ็คอ่ะ
โอ้รวยจริงว่ะ แล้วเราก็ด่าเขาเสียหายเขาเป็นคนดีนะความจริงแล้วอ่ะ
เฮ้ยแล้ว
เขาอาจจะเหนื่อยทำงานหนัก
รอบสองนี่เราส่ง message อะไรไปวะ
เออ รอบสองอ่ะส่ง
ละ
แบบขอบคุณที่ feed my family แต่รอบแรกไม่ได้ส่ง
เฮ้ยโอ้โหทุกคน ได้ผลจริงอ่ะได้ตั้ง5 ดอลอ่ะรอบเนี้ย บอกว่า thank you for feeding family เหรอ โอ้โหเนี่ยได้ทิปแล้วทุกคนแบบเนี้ย ใครขับ Uber นะ
ไอเดียวะ
ได้ดูวิดีโอเนี้ยโชคดีเลย โหนี่วันนี้10 เหรียญแล้วอ่ะทิปอ่ะ
รวยแล้ว
นี่
โอเค
ขอบใจมากออฟเจอกัน
โอเคแล้วเจอกันครับ ขับรถปลอดภัย
พรุ่งนี้บอกด้วยนะได้เท่าไหร่
ได้
<laughs> Thank you โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็กลับบ้านแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูรายได้ของออฟในวันนี้กันนะครับก็นับตั้งแต่ที่ผมเริ่มนะครับก็ตอน6โมงจนถึงเกือบ4ทุ่มนะที่เราเลิกกัน ก็ออฟก็ส่ง message มาบอกผมว่าเขาได้จากUber 84 เหรียญนะครับแล้วก็ menulog 71 นะครับแล้วก็ได้จากDeliveroo 17 เหรียญนะครับถ้ารวมกันแล้ว 3 แอปเนี่ยออฟก็จะได้อยู่ที่ 172 เหรียญนะครับภายในแค่ 4 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆแล้วถ้าเกิดรวม shift เช้าที่ออฟไปขี่ส่งมาก่อนแล้วเนี่ยได้จาก Uber อีก 97 เหรียญนะครับก็เท่ากับวันนั้นน่ะออฟก็จะได้อยู่ที่ 269 เหรียญนะครับในทั้งวันก็ออฟได้บอกกับผมไว้ว่าตอนเช้าเนี่ยเขาขับตั้งแต่เที่ยงนะครับจนถึง 4 โมงเย็นนะครับก็นั่นก็ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับสรุปรวมทั้งวันแล้วเนี่ยออฟก็ขับประมาณ 8 ชั่วโมงนะครับก็ออฟได้รวมทั้งหมดเนี่ยก็ 269 เหรียญนะครับก็ถือว่ารายได้ดีมากๆเลยนะครับ 8 ชั่วโมง 269 เหรียญ ต่อไปก็มาดูเรื่องของ tax นะครับก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะต้องรู้ก่อนนะครับว่าตัวเราเนี่ยไม่ใช่เป็นลูกจ้างนะครับของ Uber เราเป็นเหมือน partner ตัวเราเหมือน business นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ tax เนี่ยเราก็จะต้องจ่ายเองนะครับ Uber เนี่ยก็จะจ่ายเงินเรามาเป็นจำนวนเต็มนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอหมดปีภาษีเราก็ต้องไปเคลียร์ภาษีเราเองนะครับต่างกับการเป็นลูกจ้างนะครับการเป็นลูกจ้างเนี่ยในออสเตรเลียเนี่ยนายจ้างจะหัก tax จากรายได้เราออกไปก่อนนะครับแล้วปลายปีเนี่ยเราก็ไปเคลมนะครับถ้าเกิดเรารายได้ไม่เยอะเราก็จะได้คืนเยอะนะครับแต่ถ้าเราได้รายได้เยอะเราก็อาจจะได้คืนน้อยก็แต่ทีนี้เรามาดูกันในเรื่องของข้อดีในการเป็น business นะครับในการขับ Uber เนี่ย มันก็จะมีข้อดีในเรื่องของ การ ความยืดหยุ่นในการใช้จ่ายนะครับ เราสามารถซื้อของมาลดหย่อนภาษีนะครับได้ หลากหลายนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับ business เราลดหย่อนได้หมดเลยนะครับ เราสามารถซื้อ อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่ามีหลักอยู่ที่ว่าจะต้องเกี่ยวข้องกับ business เรานะครับ แล้วก็จะต้องมีความเหมาะสม มีความสมเหตุสมผลนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะซื้ออะไรก็ได้ มันก็ยกตัวอย่างนะครับ เราก็อาจจะ เราไม่สามารถซื้ออะไรที่สมมุติว่าเป็นแบรนด์เนม สมมุติว่าเรา อยากซื้อ แว่นตา แต่ว่าเราซื้อแว่นตาแบบว่าโอ้โหแพงแบรนด์เนมเวอร์มันไม่ได้นะครับ มันจะต้องแบบว่าสมเหตุสมผลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ข้อดีต่อไปนะครับ ก็คือ เราได้จ่าย tax น้อยลงนะครับ เพราะว่า เราเนี่ยเอา รายจ่ายที่เกี่ยว business เนี่ยมาหักรายได้เราก่อนนะครับ มันก็จะทำให้รายได้เราเนี่ยเหลือลดน้อยลง แล้วก็ทำให้เราจ่าย tax น้อยลงกว่าการเป็นลูกจ้างมากนะครับ เพราะว่าการเป็นลูกจ้างเนี่ย เขามี limit ค่อนข้างเยอะนะครับในการใช้จ่ายนะครับ แต่ว่าการ business เนี่ยเรามีความยืดหยุ่นในการใช้เงินมากกว่านะครับ ต่อไปเนี่ยข้อที่3เนี่ยก็คือเราก็สามารถสะสมทรัพย์สินได้นะครับ แทนที่เราจะเอาไปจ่าย tax ให้รัฐบาลเนี่ย ยกตัวอย่างเช่น เราซื้อรถใช่ไหมครับ เราขับรถ Uber เนี่ยเราก็ต้องซื้อรถ เราก็สามารถเอาเงินที่เราซื้อรถเนี่ยมาลดหย่อนภาษีเราได้นะครับ แล้วเราก็ยังได้เป็นรถออกมาอีกนะครับ ก็เนี่ยนะครับเป็นข้อดีมากๆสำหรับการ business นะครับ เราสามารถ มีทรัพย์สินได้นะครับ ยกตัวอย่างที่ผมเคยทำ carpet cleaner นะครับ ก็ผมก็ซื้อ machine ซื้อรถอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทุกวันนี้ผมก็ยังมี สิ่งของพวกนี้อยู่เลยนะครับ แล้วมันก็เป็นของที่เราเก็บไว้ใช้หาเงินเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ก็นั่นแหละครับ น่าจะเป็นข้อดีที่ผมนึกออกนะตอนนี้นะ ต่อไปเรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียของมันเนี่ยก็คือมันจะต้องมีวินัยนะครับ เพราะว่าเราเป็น business เนี่ยเราไม่ได้ถูกหัก tax ไว้ก่อน แล้วปลายปีเนี่ย ถ้าเกิดเราสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้เก็บ เงินไว้เลย เราใช้หมดใช้จ่ายแบบ ไม่เกี่ยวกับ business เนี่ย พอปลายปีเนี่ยเราก็จะมีปัญหานะครับ เพราะเราจะไม่มีเงินไปจ่าย tax ทีหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีวินัยในด้านการเงิน และข้อ2เนี่ยเราก็จะต้อง ทำ bookkeeping เองนะครับทำบัญชีเอง แล้วก็จะต้องเก็บใบเสร็จนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บใบเสร็จไว้นะครับ เราของชิ้นนั้นที่เราซื้อมาใช้งานเกี่ยวกับ business เนี่ยเราไม่สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีวินัยทางด้านพวกนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันสำคัญมากๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้ จะทำให้เราจ่าย tax แพงกว่าเดิมนะครับ ก็ข้อ 3 เนี่ย การที่เราเป็น business นะครับ เราก็อาจจะต้องจ่าย accountant แพงกว่าการเป็นลูกจ้างนะครับ เพราะว่าบัญชีของเราเนี่ยก็อาจจะมีความซับซ้อนกว่าการเป็นลูกจ้างใช่ไหมครับ ก็นั่นแหละครับ เราก็อาจจะจ่ายภาษีแพงขึ้นนะครับ แต่ว่ายังไงผมก็ชอบมากๆนะครับในการที่เป็น business หรือว่าเป็น self employed เนี่ยนะครับ เพราะว่ามันทำให้เราจ่าย tax น้อยนะครับ แล้วเราก็สามารถมีทรัพย์สินอะไร เพิ่มเติมได้นะครับ ก็เท่านั้นแหละนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยชอบก็ช่วยกดไลค์วิดีโอด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็จะพยายามทำวิดีโอที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับออสเตรเลีย ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้าเกิดผมลืมให้ข้อมูลอะไรที่ไม่ได้พูดในวิดีโอนี้ก็เพื่อนๆก็ถามได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอไปลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย